Ford Everest 3 แบบ 3 สไตล์ วันนี้มาให้คุณเลือกแล้วกับตัวท็อปสุดขับ4 Bi-Turbo บอกเลยว่าราคาเดียวกันไปเลยกับส่วนลดถึง 70,000 ราคาเพียงแค่ 829,000 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าถูกสุดในตลาดอย่างแน่นอน คันแรกก็เอาให้สะพรึงกันไปเลย บอกเลยว่าคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็นะคะ ชุดแต่งจัดเต็มรอบคันสำหรับคนที่หา Ford Everest Bi-Turbo ตัวท็อปสุด คันนี้บอกเลยนะคะว่าสุดจัดจริงๆนะคะ ภายในสีดำนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคัน พอเป็นตัวท็อปสุดขับ 4 จะลืมอะไรแล้วลูกค้าก็ต้องมีซันรูฟนั่นเองนะคะ และได้ฝาท้ายไฟฟ้า และที่สำคัญนะ คันนี้อย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าตัวท็อปสุดไมล์น้อย 60,000 มี Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลน และภายในบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงของจริง มาขับโชว์ลูกค้ากันดีกว่าว่าไมล์60,000 ของเราเนี่ย สภาพจะสวยขนาดไหนนี่ ยังไม่พอค่ะ นี่เลยนะคะ ได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One to Car ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ บอกเลยว่ารถสวยทุกคันทั้ง 3 คันนี้นะคะ ตรวจสภาพมาแล้ว อยากดูคันต่อไปไหม นี่เลยจ้า อีกสไตล์หนึ่งของตัวรถนะคะ บอกเลยคันนี้เป็นตัวเดียวกันรุ่นท็อปขับ 4 แต่ความพิเศษไม่ใช่นะคะ ภายในคันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดในตลาดอย่างแน่นอน เพราะว่านะคะจะได้ภายในสีน้ำตาลคอนยักนั่นเอง ลูกค้าไม่เคยเห็นใช่ไหม เพราะว่ารุ่นน้ำตาลคอนยักนะคะ จะมาโฉมสุดท้ายของจริง คันนี้ไมล์น้อยนะคะ ออปชั่นเหลือหลายมากๆ มี navigator หรือระบบนำทางแล้วนั่นเอง และได้เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคัน อย่าลืมสิลูกค้า ลืมได้ไงซันรูฟของเรานั่นเองนะคะ แล้วบอกเลยว่าฝาท้ายไฟฟ้าก็มา จะไม่อยากได้เหรอลูกค้า นี่ สีขาวหลังคา black top นั่นเองบอกเลยว่าแต่งสุดขนาดนี้นะคะ กับกระจังหน้าที่แสนสุดเท่นะคะ บอกเลยคันนี้คุ้มสุดในตลาดอย่างแน่นอน อย่าพึ่ง ยังไม่ได้โชว์ book service เลยคันนี้ เพราะว่านี่เลยค่ะ รถเข้าศูนย์ตลอด รถสวยๆ แบบนี้ยังไม่ได้โชว์เลยลูกค้า อยากดูอะไรอีกไหมอยากดูไหมว่าคันนี้จะขับแล้วสวยขนาดไหน นี่ไปเลยค่ะ ให้ดูเลยว่าสวยจัดจริงๆนะคะ กับชุดแต่งที่จัดเต็มหลังคา black top บอกเลยว่าสวยมาก อุ๊ย ได้อะไรสีแดงด้วย ก็เขาบอกมาว่ารุ่นเนี้ยมันปรับไฟฟ้าทั้งคันเนี่ย เชื่อดีไหมแล้วแถวสุดท้ายเนี่ยมันปรับไฟฟ้าจริงหรือเปล่า ก็ต้องจริงสิลูกค้านี่เลยนะคะ กับรุ่นท็อปสุดอย่างที่บอกเลยค่ะว่า Bi-Turbo นะคะเทอร์โบคู่ของเรานั่นเอง แล้วบอกเลยว่าออปชั่นนะซันรูฟก็มา ประตูไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้าก็มาแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าก็มี ถึงได้บอกไงคะว่ารุ่นนี้นะคะ สุดจริง สีดำสุดเท่ที่บอกเลยว่าสีเดิมทุกชิ้น ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะน็อตไม่มีขยับกันของจริง และคันนี้ชุดแต่งจัดเต็มรอบคัน ใครอยากได้ความเท่ความดุ แล้วก็นะคะ ความหรูต้องบอกเลยว่าจบที่คันนี้อย่างแน่นอน มั่นใจได้เลยว่ารถสวยทุกคันแน่นอน เพราะนี่เลยค่ะ เกรด A 5 ดาว รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน และยังมีwarranty หลังการขายประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลกันไปเลย ใครอยากได้รถสวยคุณภาพดีต้องที่นี่ไลออนคาร์เท่านั้นเลย